ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนา ของลูกแก้วพาปัง วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูดเจ็ดกับหนึ่ง ฟันเจ็ด เจาะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้า หนึ่งสอง หนึ่งห้า สองห้า ชุดจับวินลาวพัฒนางวดนี้ สองห้า เจ็ดหนึ่ง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยน้องลูกแก้วพาปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ